ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Grow a Garden นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกอัปเดตใหม่กันนะครับ อัปเดตแรกก็เป็นแบบอีเวนต์ใหม่นะครับ พวกอีเวนต์ไดโนเสาร์หายไปแล้วนะครับ ต้นไอ้ที่มันเป็นไอเนื้อ เนื้อเนื้อติดกระดูกก็หายไปแล้วนะครับ ก็อันดับแรกก็จะมีคนขาย คนขายแพ็คใหม่ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นผลไม้ใหม่ที่มานะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นไข่ใหม่นะครับ ไข่นี่คลิปนี้พวกจิ้งจอก จิ้งจอกผมไปดูมาแล้ว มันช่วยขโมย ขโมยเหมือนแรคคูนครับ และถ้าเราขโม เราขโมยผลไม้นั่นใช่ไหม มันจะทำให้ติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็มันจะเอามาให้เราอีกนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีใช้ได้เลยนะครับ แต่โอกาสออกมัน อืม ก็น้อยมากๆ ก็พยายามหาให้ได้นะครับทุกคน เพราะไอ้นี่นะครับ เขาปกติเขาใช้ Robux ใช่ไหม ตอนนี้เขาใช้เป็นเงินแล้วนะ ก็ดีผม ดีพอสมควรครับ แล้วก็ไอ้นี่ เอ้นี่น่าผมน่าจะว่านั่นนะ พวกผลไม้ใช่ไหม เราต้องเอาอะไรมาวางไว้ วางไว้ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอมันติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วค่อยมาใส่เหมือน เหมือนไออีเวนต์นั่นน่ะ ไอ summer นะครับทุกคน น่าจะประมาณนั้น ถ้ามัน มัน มันจะรีทุกๆชั่วโมงหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะ นึงนะ นี่นะครับ ผมซื้อมาแล้ว ราคาประมาณ ยี่สิบห้า billion นะครับ ก็เป็นสวนใหม่นะครับ เราสามารถใช้สวนหนึ่งกับสวนสองได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ว่าจะใช้อันไหนก็ได้ แล้วแต่ ผลไม้นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ซื้อเลยแล้วกัน ผมว่านะ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย